อ่าโอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะผมอ่าอยู่กับ SMASH LEGENDS นะครับผมมาวันนี้เราจะมาเล่นน้อง Miss Goldie นะผมมิสน้อง Miss Goldie นะแน่น้องน้องชาวร็อกนั่นเองนะผมอ่าเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะว่าน้อง gameplay เป็นยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรากดลองไปเลย อ่าครับผมก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่า อ๋อเออว่ะ กดปกติน้องจะตีประมาณนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออว่ะได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย ได้อยู่นะคือเหมือนแบบว่าเขาตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเหมือนเขาตีแล้วก็กระโดดเข้าไปนะผมประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะผมอ่าเดี๋ยวลอง skill passive ปกติดูนะครับ อ๋อ คือเหมือนเหมือนจะล็อกล็อกเป้าหมายศัตรูเหรอ หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองดูนะเหมือนเขาจะไปพ่นนี้ไปปุ๊บอ๋อเหมือนงัดแล้วจะทำให้กากบาท เหรอ อืมอืมต้องไปต้องไปอ่านอ่ะเดี๋ยวลองดู ulti ดูนะครับผม อ๋อ ulti เป็นการโซโล่แบบนี้ อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่น้องได้อยู่ อืมโอเคเดี๋ยวผมลองดูนะ เดี๋ยวผมขอดูนะปึ๊บอ่าพอกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็งัดขึ้นประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมน้องน่าเล่นดีนะ มาครับผม มามาเริ่มกันเลยตอนนี้เราลงแรงนะผมเล่นโหมดยึดดินแดนนะมา ไป ลุย ลุยลุย ลุยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดบวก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 มามาเฮ้ยอือหืออือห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 ือเฮ้ยเออเออโอ้โหโอ้โห combo combo เลยเหรอเดี๋ยวใจเย็น เออเออ เออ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  เออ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  ดูไป มาเราต้องได้เราต้องได้เฮียแล้วเลือดละเลือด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 เอาเลือดก่อนเออเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน โอเคมา ยิงมาลูกยิงมาลูกนั่นแหละยิงมาลูกยิงมาลูกอืมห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 ืมเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 อืมเออเออหืมหืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดเอาเลือดเออไอ้ควายนั่นโง่เองเดินเดินลงไปเลยอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลือดก่อนท่านผู้ชมโอ้โห เฮียแมวมันจ้องจะเอาผมอย่างเดียวเลยกูแค้นแมวละมึงมาไอสัตว์แมว หืมหืม อ่ามาต่อไปแมวเป็นลิงใช่ไหมมึง หืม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  โอ้โหโอ้โห แมว เดี๋ยวอืมลิงแป๊บนึง เออโอ้ไม่โดนเลยเฮ้ยเออเออมามามาเอ้ยเดี๋ยวดิ เอาเลือดก่อนโหแพ้ว่ะเฮียตอนนี้แพ้ว่ะ ตอนนี้แพ้ว่ะ เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนเอออะไร อะไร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  มามาอืมเออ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 สวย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 เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตายเลย ไอ้เคียแม่งเล่นเก่งกันจังวะในแรงอ่ะอืมก็มันแรงอะเนาะอืมกูไม่ยอม กูไม่ยอม เออเออเออ เออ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  เออเอออืมอืมอืม ไปไปไกลไปไป ไปไป ไปไปเอ้ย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 เดี๋ยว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 อืม ไม่ได้การละเออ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 มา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 โซโล่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนไม่โดนควยเอ้ย อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวเอออยู่ไว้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  มามึง มึงกูไม่ให้อภัยแน่มึง หืมหืม แมวไอ้แมวน้องแมวน้องแมวน้องแมวเรียบร้อยชนะครับผมโอ้โห อ่าตัวนี้ได้ เอ็ม พี ผมว่าเล่นยากนะ พอพอน้องมาลงเล่นพอน้องเอาลงเอ้ยลิ้นพันกันพอน้องมาลงเล่นเป็นแรงเนี่ย เล่นลำบากมากนะครับ อืมก็ถือว่าไม่เล่นยากและไม่เล่นง่ายนะ อืม อ่าเดี๋ยวรับของก่อนโอเคอ่ะครับเดี๋ยวไปดูกันเกมต่อไปเลย มาครับตานี้มา โอ้โหอันนี้คือเป็นโหมดแบบทางเดียวนะผม มา มา บวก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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เออหืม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  หืมหืม หืม หืมหืมเอาว่าทีมเราคิวสามครับมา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 เอ้ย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 เออ เดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 หวยเอ้ยเฮีย เฮ้ย ทีมมันสี่สี่เท่ากันแล้วว่ะ เออเออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออเอ้ยโอ้ตกแยะ มันเอาว่ะมันเอาว่ะ โอ้โหด่านนี้คือเป็นด่านแบบ นี้เลยว่ะท่านผู้ชม หืมหืมอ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 ืม อ่ากูไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรหกเท่ากันแล้วมามาเมื่อกี้อันตีไปมาเอออืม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 หวดหวดหวด หวดหวด หวดหวดหวด หวดหวดหวด เดี๋ยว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  เดี๋ยวโอเคมามึงมึงโซโล่โซโล่คนโซโล่โซโล่โซโล่กีตาร์เออเอออืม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  อืมอืมโซโล่กีตาร์ไปอืมอืมเรียบร้อยชนะครับผมโอเคได้อยู่ ไอ เอ็ม วี พี เฮ้ยผมได้ไงวะ <laughs> ผม เอ็ม วี พี ว่ะเออว่ะสนุกสนุกสนุก โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลย มาแล้วครับมาตาที่สาม ลุยกันเลยมาเล่นโหมดยึดดินแดนเหมือนเดิมนะครับ ไป let's go มา มา มาโดดก่อนโดดโดดโดดบวกบวกโอ้ยได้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 อืมอืมอืมแมว กูเกลียดแมวอืมอืมอืมเฮ้ยอืมอืมอืมโซโล่กีตาร์เลยอืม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 กระเด็นกระเด็นกระเด็นเออมามามาอืมกระเด็นไป มา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 ยิงมันลูกยิงมันลูกยิงยิงมันยิงมันเออเอออืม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  อืมอืมโอ้โห โอ้โหเออเอามาเมื่อกี้มึงเอากูใช่ไหมหืมหืมกูแค้นมึงกูแค้นมึงส่วนตัวแบบเนี้ยหืมหืมอืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห คือแมวแมวมันรู้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นแมวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไอสัตว์แมวมึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิ มึงอ๋อ อืมอืมอืมสวยสวยอืมโซโล่กีตาร์ตรงแมวเลยอืมอืม โอ้โหจะตายวะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลือดก่อนเออเอาเลือดก่อนมา มาเออเออเออเอ้ย โอ้โอ้ตาย ไอ้เชี่ย เออตัวอย่างนั้นอืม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  โอ้ยเออเออเออมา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 แม่งเอ้ยเออโซโล่กีตาร์เลยอืมอืมอืม โอ้โหแมว เอ้ย เออเอออืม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 เรียนไปสู่โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนอีกทีเดียวกูหลับแน่กูเอาเลือดก่อนมากูได้เลือดแล้วมาโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนมาเฮ้ยท่านผู้ชม มันก็จะนี้แล้วนะหืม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 หื หืมหืมหืม โอ้โห anti เออไม่เป็นไร anti ตอนชนะไปโอ้โห ใคร เอ็ม พี โหก็ต้อง น้องคนนี้อยู่แล้วครับ
Were you bewitched by a fox or something?
ผม นะครับอืม น้องจิ้งจอก โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะก็น้องกีตาร์ก็ถือว่าตอนแรกคิดว่าเล่นง่ายนะแต่ก็ไม่ง่ายไม่ยากนะผมอ่ะโอเคครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ